สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันพระเนาะ อยู่ๆลูกก็ไปเปิดตู้ แล้วก็เอาไอ้นี่ เอากล่องธูปมาเนาะเราก็เอ้ย อยู่ๆอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่เคยเล่นอะไม่เคยเปิดตู้เล่นไอ้นี่เนาะแล้วอยู่ๆก็มาเปิดตู้เล่นแล้วก็นึกเอ้ยวันนี้วันพระนี่หว่า เออโอเค งั้นเราจะให้เด็กน้อยๆ คนนี้จับธูปขึ้นมานะคะ ขอหวยเผื่องวดนี้ปังๆอ่ะลูกอ่ะหนูอยากเล่นอันนี้ใช่ไหมเมื่อกี้หนูจับออกมาโอเคอยากให้แม่อันหนึงเดี๋ยวแม่จะไปจุด อันเดียวพอ มาอันเดียวพอ เอาเก็บไว้อันหนึงเร็ว no เอามา เอามาใส่อันหนึงเอาอันเดียวพอ Put back here put back here one put here one โอเค เอาอันนี้เนาะโอเค มามาให้แม่มา yes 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 เออโอเค มา โอเค มา เอามา โอเค เดี๋ยวแม่จะไปจุด เย้ จะมาบอกหวยใช่ไหมโอเค
อุ้ยธูปแตกทุกคน ธูปแตก ธูปหล่นป๊วก แตกให้หมดเลยจ้ะ จะได้ปังๆ โดยลูกข่อย 941 941เหรอ โอ้ยทำไมเลขไม่สวยวะ เลขไม่ใช่เลขที่ชอบเลย แต่ขอให้ปังค่ะ ขอให้ปังๆเถิดแอะเก็บ ชอบจังเลยเนี่ย สีแดงๆเนี่ย ใครเห็นเป็นอะไร เหมือนเลข7ป่ะ เลข1นี่แปลงเลข7เลยเนี่ย 941 947ได้อยู่เด้อ เนี่ย ตรงหัวเลข1มันเป็น ไอเนี่ย เออ โอเค ตามนี้ค่ะทุกคน